ย้อนวัยใสอดีตพระเอก สเตฟาน เจ้าของที่มาหล่อเหมือนสเตฟาน ตำนานหล่อเหมือนสเตฟาน ชื่อของอดีตพระเอกลูกครึ่ง สเตฟาน ทสิทธิ์ กลับมาเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์อีกครั้ง หลังมีกระแส แบนเกาหลี นั้นทำให้หลายคนไปขุดคลิปของสเตฟานที่เคยมีปัญหากับชาวเกาหลี หลังได้มีโอกาสไปเที่ยวเจ็ดวัน มีเรื่องชกต่อยกับคนเกาหลีไปถึงสี่ครั้ง จนเจ้าตัวแบนไม่ไปเหยียบเกาหลีใต้อีกเลย แน่นอนว่าวัยรุ่นยุคใหม่หลายๆคนไม่รู้จัก จึงเกิดการตั้งคำถามว่าสเตฟานคือใคร จนนำไปสู่การขุดภาพ ขุดเรื่องราวเก่าๆ มาเล่าแชร์กันสนั่นโซเชียล ซึ่งหากย้อนกลับไปช่วงยุค เก้าสิบ สเตฟานนั้นโด่งดังมากๆ เป็นพระเอกดังระดับตัวท็อปทางช่องเจ็ด ประกบคู่นางเอกแถวหน้ามาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็น อ้ำพัชราภา นุ่นวรนุช และกบสุวนันท์ จนยุคนั้นมีวลีฮิตติดหูว่าหล่อเหมือนสเตฟานนั่นเอง เอาเป็นว่าในอดีตจะหล่อเหลาบาดใจแค่ไหนไปชมภาพกันค่ะ